แผ่นดินของโบราณ มีตำนานปราสาทพนมรุ้ง พระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง ให้ฝูงชนศรัทธาเป็นหน้าตาชาวบุรีรัมย์ จดจำว่าดินแดนแห่งปราสาทนี่คือโอกาสที่ฟ้าประทาน
คืนนี้ไม่ออกไปไหนนะ
We have to train camp at our time tonight.
กินกินข้าวเสร็จก็พักผ่อนให้เต็มที่ ใครจะไปก็อย่างมากก็แค่ออกเซเว่นก็ไปกันมาแล้ว
After dinner, have a good rest.
นะก็ไม่ต้องไปแล้ว
But we can only go.
แล้ว ก็ดีเจ
Don't need to go to seven eleven.
ไม่ต้องจัดรายการนะ นอนพักผ่อนให้เต็ม ที่
Have a good rest.
นะ ดีเจไม่ต้องจัดแล้วรายการพัก ผ่อนให้มันเต็มที่สภาพร่างกายมันไม่ได้
And no D J. Look after yourself.
นะแล้วพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงเช้าซ้อม
Tomorrow nine o'clock training.
แล้วก็เดินทางออกเดินทาง อ่าสิบโมงสี่สิบห้าล้อหมุน
And we depart ten forty-five from here
นะ
to airport.
แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้เดินทาง
And for players who not traveling with the team,
ก็ นอกจากซ้อมเช้าแล้วเย็นก็ซ้อมกับแอนเดอร์สัน
also training with Anderson in the afternoon here.
แล้วก็วันที่สิบสองก็ซ้อมเช้าเย็นกับแอนเดอร์สัน
And on twelve, training double session morning and afternoon
นะ
with Anderson.
เฮ้ย ถ้าวันที่สิบสองนี้เราเก็บสามแต้มได้
If we get three points on the twelfth,
นะซึ่งต้องเก็บให้ได้
we must get three points.
นะ เราจะเป็นทีมแรกของไทยของพรีเมียร์ลีกประเทศไทยที่ไม่แพ้ใครห้าสิบนัดติดต่อกัน
And we be the first team that undefeated for fifty games.
ตอนนี้สี่สิบเก้าแมตช์เท่ากันกับเมืองทอง
Now we forty-nine, same as Muang Thong.
วันที่สิบสองจะเป็นวันที่เราสร้างสถิติใหม่ให้กับฟุตบอลประเทศไทย
So we make new history for Thai football.
ซึ่งต้องทำให้ได้ เราจะเป็นของสถิติทุกสถิติในประเทศนี้
And we must do it.
นะ
We, we must break all record in Thai,
ไม่ใช่ แค่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด
Thai League.
แต่นักฟุตบอลทุกคนจะเป็นเจ้าของสถิติร่วม กันกับสโมสร
And also yourself
นะงั้น ก็
will break the record also.
ต้องพักผ่อนแล้วก็ต้องมี
So have good rest
สมาธิให้มาก
and concentrate.
นะ ก็ยุงกัดใช่ไหมกัดไหมเอ็มครับอ่ะโอเคไปเอ่อไอเอี้ยง
หมดตรงเฮ้ย
ถูกแล้วพี่
ไอ้เนี่ยเบาบอกใบเตย
อะไรทั้งหมดตรง อ่ะตรงไป อะไรทำอะไรกระเด้าดินหรือวิดพื้นหันมานี่ อ่ะเขาวิดพื้นแบบไหน
ครับผมหนึ่ง
ใช่ป่ะ
สาม
ไอ้อุ้ม
สี่
ไอ้อุ้ม
สอง
ไอ้อุ้มไปสอน ไอ้อุ้ม
สวง
ไอ้อุ้ม
สองสองให้ดีหน่อย สวงสวงไม่ได้สวงไม่เอา
สองไอ้อุ้มสอน เอาว่าไง
สวงนับที่สองสองเออก็พูดได้นี่เหี้ย
เรียบมา
หนึ่ง สอง
จะว่ามันเหนื่อย
หนึ่งสองเออสองก็พูดได้ดิ แล้วทำไมไม่ได้
นับไม่ชัดดิ
หนึ่งสอง ได้ไหม
อะไรมึงมาแล้วหันถามมาทำไมก็วิดพื้นไปเอามาแล้วไง
รอดูตอนแปด สอง สามสี่ห้า
อ้าวได้ยินเป็นอะไรโน้ต
มึงมาด่าไม่ได้ให้วิดพื้นแค่นี้มึงจะมาด่าไม่ได้
ด่าพ่อเหรอ
ด่าพี่โน้ตเหรอด่าพี่
ด่าใคร
ด่าใครนะ
บอกพี่โน้ตเขาที
อ่านี่หรือด่าตุ้ย
หนึ่งหนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า
มีขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวผมไป มีหยุด มีหยุดแล้วก็เสียงก่อนด้วย ห้าหก
เยี่ยมจะครบเลย เอาไหม
Hey, English better.
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อะไรหัว อะไรหัว เอา เอา เอาดิ
หมดตรงทำความเคารพ
ไอ้ต้นจัดการ ไอ้ต้น ไอ้ต้นจัดการ
กระซิบข้างหัวเดี๋ยวตรงหัวลบไปยังออกเลย
ยังมีปัญหาดิ
มึงอยู่มาจะโหกี่เดือนแล้ว
นับ
สาม
เออนับดังๆดิ
สี่
ก้มดี
มึงแรงทำไม
เอานับอะไรอ่ะมึงนับต่อดิห้าไม่นับอ่ะ
อ่ะเร็วหก เจ็ด แปด เก้า เก้า เร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาเร็ว
นี่ไงก็ผิดอีก
เอารถเร็วๆสมมติแถวตรง เลิกแถว
Thunder Castle Team Thunder Thunder Castle Team นักรบประสาทสายฟ้า Thunder Castle Team.